ไอ้นครปฐมฮะอยู่
นครปฐมเป็นไงบ้างฮะเล่นที่นู่น
ดิวิชั่นหนึ่งดิวิชั่นหนึ่ง
ดิวิชั่นหนึ่งของนครปฐมครับเป็นไงบ้างครับของนครปฐมเนี่ย ที่นี่ดีกว่าไหม <laughs> อันนี้ตอบยากตอบยากนะครับ อ่ามาถึง เลกแรกเราตอนแรกเราเปิดตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะฤดูกาลนี้นะครับแต่ว่าเลกสองนี่ยืนยันยืนยันได้ไหมครับยืนยันว่า
ครับครับ ยืนยันฮะยืนยันฮะ
เราแน่นแน่นอนเพราะตอนนี้มาเพิ่มถึง
ครับ
เอ่อกี่คนนะสี่ ห้าคน
อ่าแล้วก็ล่าสุดนี้นะที่ยังไม่ได้เปิดตัวก็คือมาอีกสองคนก็คือมาจากบราซิลหนึ่งคนนะฮะเป็นกองหน้านะฮะ
ที่เอดูอะไรหรือเปล่าฮะอ่าผมอ่านแวบๆ
เอดูฮะเอดูแล้วก็ แล้วก็อีเก้ นะฮะไปยืมตัวมาจากบางกอกเอฟซีจากดิวิชั่นหนึ่งมานะเป็นกองหน้าฮะ
ครับ โอ ถือว่าเด็ดๆหมดเลย
อ่าใช่ฮะใช่
ก็รวมไปแล้วก็หลายคนห้าหกคนเลยนะฮะ
ห้าห้าหกคนครับครับ
ทุกคนนี่คือแน่นปึกมาจากสโมสรอื่น
คือคือคุณภาพเนี่ย อ่า
ทั้งหมดเนี่ยแน่นมาหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับคุณภาพเนี่ยครับแก้วเลยฮะ
อ่า
ห้าหกคนเนี่ยฮะ
รับรองว่าไม่ไม่ไม่ผิดหวังแน่
ครับครับ
ให้ไปเชียร์กันเยอะๆนะครับ
ครับ ครับ
เลขสองนี่ใบสองแมตช์ยังมีแมตช์ล่าสุดที่จะถึงก็คือวัน
เอ่อพรุ่งนี้ฮะพรุ่งนี้รายการโตโยต้าลีกครับ
โตโยต้าลีกครับครับ
อ่า ครับพบกับพัทลุงพัทลุงนี่ก็คือเป็น
เจอกับเจอกับ
พูดง่ายๆว่าทีมบุรีรัมย์เลยอ่ะนะเป็น
เขาอยู่ เขาอยู่ต้นๆของตารางใช่ไหมครับ
คือ ใช่ฮะใช่ฮะบุรีรัมย์ล้วนๆเลยฮะที่ที่ปีที่แล้วเราก็เจอบุรีรัมย์อ่ะนะคือชุดนี้เลยทั้งชุดยกมาเลยนะ
ครับ
มาเล่นให้กับพัทลุงแล้วก็เสริมตัวเด็ดๆเข้ามาพัทลุงตัวนี้น่ากลัวมากฮะ
ตอนนี้อันดับหนึ่งของเลกคือหาดใหญ่ไหมครับ
อ่าไม่ใช่ฮะจะเป็นปัตตานีฮะปัตตานี
ปัตตานีนะครับ แล้วแล้ว พรุ่งนี้ที่เจอพัทลุงนี่เราเต็มที่ไหมครับ full team
Full team ฮะ full team
แน่นปึ๊กไม่มีเจ็บไม่มีป่วย
ครับ <laughs> มีเล็กน้อยเจ็บเล็กน้อยมีเล็ก
มีเจ็บบ้างไหมเจ็บเล็กน้อยแต่ไหวนะครับคุณอังเดได้ข่าวว่าเจ็บแวบๆไหม
นะฮะทรงวุฒิจะเจ็บ ฮะ
เจ็บอยู่มั้งปะ
ใช่นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนะครับ
ครับ
ได้สบายสบายแล้วก็สมวุฒิก็นิดหนึ่งนะฮะได้ได้พรุ่งนี้ยืนยันว่า full team
ครับแน่นอนฮะ
แน่นอน อ่าแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันพรุ่งนี้นะครับมาใน